ครับพามาทำความรู้จักกับ Fren ครับ ที่เห็นนี่คือ Fren ใบมะขาม เขาจะเป็นเหง้าครับ ปลูกลงดินหรือปลูกใส่กระถาง มันก็จะแตกกอไปเรื่อยๆ ใบเขาจะยาวประมาณฟุตหนึ่ง แตกใบอ่อน ใบออกรอบข้าง นี่ครับ มันก็จะแตกไป นี่สวยมากครับ ใบออกด่าง ครับ เฟิร์นมะขามใบด่าง ก็เพิ่งเห็น นี่ครับออกใบด่าง สวยมากครับ ปลูกรวมกัน มันก็จะเป็นเป็นเหง้า ก็จะไปขยายไปเรื่อยๆ ปลูกรวมกัน ถ้าเราปลูกรวมกัน ถ้าปลูกลงดินมันจะแพร่พันธุ์ไปไวกว่า นี่น่าเป็นประเภทใบด่างครับ ที่ Fren ใบมะขามครับ ปลูกรวมกันครับ มันจะขยายไปเรื่อยๆ แพร่เพราะมันเป็นเหง้า ก็จะแตกกอไป ไม่สิ้นสุด ถ้าเราปลูกใส่กระถางนี่บางทีมันถึงหน้าแล้งนี่มันอาจจะแห้งใบไม่สวย แต่ถ้าปลูกลงดินเนี่ยมันก็จะไปเรื่อยๆ ไปตามดิน สามารถที่ขยายไปเรื่อยๆ ถ้าถูกความชื้นชอบที่ชื้นสูง ไม่ชอบแดดครับ ถ้าอยู่ในที่ร่มเนี่ย ใบเขาก็จะยาวเป็นฟุตกว่า สามสิบเซน เขียวครับ ใบเขียว เหมือนกับใบคู่ ด้านข้างจะเป็นใบคู่ ปลูกรวมกันนะ มันก็จะไปขยายไปด้านข้าง ขยายไปเรื่อยๆ ครับ ไม่มีที่สิ้นสุด Fren ใบมะขาม ปลูกง่าย ถ้าเราใส่ในกระถาง มันก็สวย แต่ว่าคือต้องควบคุมเรื่องน้ำนี่ครับ Fren ใบมะขาม เป็น Fren เพศหนึ่งครับ ที่เลี้ยงง่ายแล้วก็สวยงาม ปลูกง่ายครับ แต่ต้องมีเวลาในการให้ความชื้น หรือรดน้ำ Fren ใบมะขามครับ